ช่วยอธิบายตอนที่แบตเต็ม 100% นะคะ ที่เขาเคลมมา ยังไงบ้าง
ก็คือ ที่เขาเคลมมาเนี่ยแบตเตอรี่ที่ 100% ใช่ไหม380 กิโลเนี่ย ตามที่เคลมนะ แต่เนี่ยโปรแกรมแอปมันอาจจะขึ้นมาเป็น 381 ที่โหมดเนี่ย โหมด N
โหมดเป็น normal นะคะ
คือ 1 แต่คือไม่ได้มีผลเนาะ คือไม่มีผลใช่ไหมคือไม่มีผล คือเวลา 100% อ่ะคือมันจะปรับไม่ได้เนาะมันจะเป็น 1 อัตโนมัติ แล้วก็อันนี้คือที่เคลมมาก็คือแอร์ไม่เปิด
แอร์ไม่เปิดนะคะ
ใช่ก็คือเป็น normal แล้วไม่มีแอร์
100% จะได้ที่ 381 โดยที่ไม่เปิดแอร์
ใช่ แต่ทีนี้ เมื่อเราเปลี่ยนโหมด ก่อนเนาะ เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต เนี่ยจะเหลือถ้าไม่เปิดแอร์เนาะจะวิ่งได้แค่ 343 ใช่ไหม แต่ทีนี้เราเปลี่ยนไปเป็นโหมด Eco นี่วิ่งได้ 400 กิโล โดยไม่เปิดแอร์นะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมา กลับไปโหมด normal ก่อน เนาะเป็น 381 ใช่ไหม เปิดแอร์ ปัก นะ
เราเปิดแอร์แล้วนะคะตอนนี้
เนี่ยจะวิ่งได้ 324 กิโล
จากที่ 381 เหลือ 324 กิโลนะคะ
324 แต่ทีนี้ถ้า
อันนี้โหมด normal นะคะ
โหมด normal ถ้าเราเปลี่ยนเป็น โหมดสปอร์ตเหลือแค่ 291 กิโล
โหมดสปอร์ตที่ 100% จะเหลือที่ 291 กิโล
ใช่ นี้พอเราเปลี่ยนเป็นโหมด Eco ก็จะเหลือ 340 กิโล
ที่ 100% เปิดแอร์จะเหลือที่ 340
40 กิโล อันนี้คือที่ซอฟต์แวร์มันคำนวณมาให้เนาะ แต่ถ้าพฤติกรรมการขับของเราก็ เราน่าจะการันตีได้ประมาณ 250
250
นี่ได้ชัวร์ไม่มีหมดกลางทาง สบาย
ก็คือประมาณ 200 ถึง 250 ก็แวะหาที่ชาร์จ
เอา 250 ถึง 200 300 อ่ะ 250 ถึง 300 ได้อยู่
250 ถึง 300 ก็อยู่ที่ความเร็วด้วย
เนี่ย อย่างคือ ส่วนใหญ่เรา จะขับ E เนาะ
ค่ะ
เนี่ย E มันจะได้ 340 ถ้าเรา ตีสัก 250 ถึง 300 ก็โอเคละ ก็ยังเหลืออีก 40 กิโล ได้ดิ้นอยู่
โอเคค่ะ
ก็ประมาณนี้ รีวิว หน้าปัดนิดนึงครับ
อธิบายหน้าปัดเล็กน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย